เป็น ศูนย์ศูนย์เจ็ดเลยสายลับศูนย์ศูนย์เจ็ดสวัสดีค่ะคลิปนี้เป็นการทบทวนนะคะทบทวนก่อนสอบคลิปนี้เกี่ยวกับเรื่องแรงดูดีๆนะสวัสดีค่ะเพอเพอไปกันเลยค่ะจะได้ไม่เสียเวลานะคะเมื่อแรงสองแรงกระทำต่อวัตถุในทิศทางเดียวกันจำได้ไหม ผลลัพธ์ของแรงก็คือผลรวมของแรงทั้งสองทำให้วัตถุเคลื่อนที่ไปทิศทางเดียวกันกับแรงที่มากระทำเมื่อแรงสองแรงกระทำต่อวัตถุในทิศทางตรงกันข้ามผลลัพธ์ของแรงก็คือแรงหักล้างกันระหว่างแรงทั้งสองอันนี้หักล้างกันตรงข้ามกันก็คือหักล้างกันเอามาลบกันอันนี้ผลรวมของแรงเอามาบวกกันนะจำให้ดีนะทำให้วัตถุเคลื่อนที่ไปในทิศทางที่มีแรงมากกว่าอย่างเช่นการเล่นจักเยอร์ เมื่อแรงสองแรงที่เท่ากันกระทำต่อวัตถุในทิศทางตรงข้ามกันก็คือ เมื่อหักล้างกันนะคะเอามาหักล้างกันมันก็จะหมดไปทำให้วัตถุไม่เคลื่อนที่ก็คือแรงแรงนั้นก็มีค่าเท่ากับศูนย์แรงลัพธ์เท่ากับศูนย์จำได้ไหมคะถ้าแรงเท่ากันเอามาหักล้างกันออกแรงตรงข้ามกันนะนะคะเพราะนั้นผลลัพธ์ของแรงเราเรียกอย่างว่าแรงรับผลลัพธ์ก็คือแรงรับนั่นเองอันนี้ผลรวมของแรงก็คือผลรวมของแรงก็คือแรงรับเอามารวมกันเมื่อออกแรงไปในทิศทางเดียวกันอันนี้ตรงข้ามกันเอามาหักล้างกันอันนี้ก็ตรงข้ามกันแต่แรงเท่ากันหักล้างกันหมดแรงรับผลลัพธ์ของแรงก็คือแรงรับก็จะมีค่าเท่ากับศูนย์ไปแล้ว นะคะ อ่าอันนี้ทวนนะคะนะเราเขียนแผนภาพแสดงทิศทางการเคลื่อนที่ของวัตถุเห็นไหมเราเคลื่อนที่ไปข้างหน้าเราผลักด้วยแรงมากเห็นไหมคะอันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เราดึงหน้าต่างนะคะด้วยแรงนะคะ อันนี้เห็นไหมคะเห็นไหมคะ ให้หัวลูกศรการแรงเราสามารถดูจากลูกศรหัวลูกศรเห็นไหมคะขนาดของลูกศรความยาวของลูกศรก็คือแทน ค่าของแรงแล้วหัวลูกศรก็คือทิศทางของการเคลื่อนที่ที่เราออกแรงเห็นไหมคะเห็นบอกว่าถ้าออกแรงเท่ากันลูกศรจะมีความยาวเท่ากันถ้าออกแรงไม่เท่ากันลูกศรจะมีความยาวไม่เท่ากันสมมติว่าคนนี้ออกแรงเยอะลูกศรยาวอันนี้คนสมมุตินะคนนี้ออกแรงน้อยเห็นไหมลูกศรสั้นเห็นไหมคะอันนี้คือขนาดของแรงอันนี้ทิศทางของแรงมาทางนี้อันนี้ทิศทางของแรงไปทางนี้เห็นไหมคะดูหัวลูกศร หัวลูกศรหัวลูกศรแสดงค่าหรือขนาดนะคะความยาวของลูกศรความยาวนี้แสดงค่าของแรงนะคะหัวลูกศรคือทิศทางนะคะ การเคลื่อนที่ของแรง จำได้แล้วล่ะคงไม่ลืมนะคะเห็นไหมคะรถเคลื่อนที่ได้เร็วอันนี้รถเข็นเคลื่อนที่ได้ช้าเห็นไหมคะเห็นไหมคะ อันนี้เห็นไหมคะดูการออกแรงเห็นไหมคะภาพใดใช้แรงที่ ในทิศทางเดียวกันและภาพใดใช้แรงในทิศทางตรงข้ามอันนี้ตรงข้ามเห็นไหมคะลูกศรอันนี้ แรงเดียวกันอันนี้เอากี่แรงคะสองแรงสองแรงรวมเป็นหนึ่งเพราะฉะนั้นแรงรับแรงรับเพราะถามว่าถ้าถามว่าจากภาพนี้มีแรงรับ กี่แรงแรงรับก็คือหนึ่งก็คือสองรวมเป็นหนึ่งผลรวมของแรง อย่างงงนะผลรวมของแรงแรงรับก็คือหนึ่งผลรวมสองรวมเป็นหนึ่งเห็นไหมคะ อ่ะเห็นไหมคะอันนี้คือเครื่องมือที่ใช้วัดแรงถามว่าเครื่องมือที่ใช้วัดแรงเราเรียกว่าอะไรเครื่องชั่งสปริงนะรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะจ๊ะคนไหนไม่ดูจะเสียใจนะคะทบทวนก่อนสอบคลิปของครูเนี่ยตั้งใจดูนะลูกนะคะอ่ะอันนี้การออกแรงพายให้เคลื่อนที่ในน้ำเห็นไหมตั้งกี่แรงเนี่ยนะคะร่วมแรงร่วมใจนะคะอ่ะ นิวตันเป็นหน่วยของแรงตาเรียกตามชื่อของอนักวิทยาศาสตร์อังกฤษก็คือเซอร์ไอแซคนิวตันเป็นผู้ค้นพบเกี่ยวกับแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะเป็นผู้ศึกษาเกี่ยวกับแรงนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ หน่วยของแรงเราก็จะเรียกว่านิวตันตามชื่อของผู้ค้นพบนะคะ อ่ะอันนี้เห็นไหมคะ ในแบบฝึกหัดนะคะที่ครูให้ให้นักเรียนดูเห็นไหมคะอันนี้แรงตรงข้ามกันอันนี้สิบนิวตันอันนี้ห้านิวตันเพราะฉะนั้นแรงลับหลอกแรงตรงข้ามเอามาลบกันหักล้างกันเห็นไหมคะ อ่าทางนี้มากกว่าใช่ไหมมันลบหักล้างกันก็เหลือเท่าไหร่ห้านิวตันเพราะฉะนั้นเคลื่อนที่ไปทางไหนเคลื่อนที่มาทางนี้นะคะอ่าอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้สองแรงรวมกันอันนี้ อันนี้อีกหนึ่งแรงนะคะเอามาบวกกันเพราะว่าลูกศรไปทางเดียวกันอันนี้ลูกศรไปทางเดียวกันเอามาบวกกันอันนี้ลูกศรตรงข้ามกันก็เหมือนเห็นไหมคะอันนี้มาทางนี้อันนี้ไปทางนี้เห็นไหมคะ ลูกศรตรงข้ามกัน เห็นไหมคะเหมือนกันอันนี้ก็ลูกศรตรงข้ามกันอันนี้สองแรงการหาก็เอามาบวกกันและอันนี้แรงเดียวเห็นไหมลูกศรตรงข้ามกันเอามาหักล้างกันเอามาลบกันอันนี้เอามาลบกันอันนี้ก็เอามาทำไมคะหักล้างกัน โอเคนะอันนี้ก็เหมือนกันแบบฝึกหัดที่ครูให้ทำอันนี้ครูมาจะอธิบายให้ฟังนะคะวิธีการคิดก็เหมือนกันเห็นไหมคะ พอเข้าใจนะ อ่ะ อันนี้แบบฝึกหัดที่เพิ่งผ่านไปเลยเด็กว่ายน้ำ อ่ะเพื่อเคลื่อนที่ไปในน้ำนะคะต้องออกแรงต้านแรงเสียดทานของน้ำเห็นไหมคะตั้งออกต้านแรงเสียดทานของน้ำนะคะ น้ำก็คือพื้นผิวสัมผัสอันนี้กับตัวคนเห็นไหมอันนี้การจับนะคะ อ่านี่คือถ้ามีแรงเสียดทานทำให้เราสามารถหยิบจับสิ่งของได้ไม่ลื่นตกเห็นไหมแรงเสียดทานระหว่างมือเรานะคะกับ แก้วน้ำนะคะสัมผัสนะคะระหว่างมือกับผิวของแก้วน้ำเห็นไหมภาพนี้ นะคะ อ่ะกล่องไม้ขีดอันนี้เห็นไหมคะอันเนี้ยในแบบฝึกหัดเลยคนไหนผิดก็แก้เลยนะคะแรงเสียดทานระหว่างพื้นผิวนะข้างกล่องไม้ขีดกับไม้ขีดไฟช่วยให้จุดไฟติดอันนี้คือแรงเสียดทานนะคะผิวระหว่างผิวสัมผัส อันนี้ก็เหมือนกันแรงเสียดทานระหว่างพื้นผิวของโต๊ะกับหนังสือนะนี่โต๊ะ พื้นผิวอันนี้หนังสือเป็นวัตถุเห็นไหมคะทำทำให้หนังสือไม่ลื่นตกลงมาเห็นไหมคะอันนี้ ระหว่างผิวสัมผัส ที่ครูตรวจนะบางคนผิดนะคะเพราะนั้นฟังแล้วก็แก้เลยลูกลูกล้อช่วยลดแรงเสียดทาน อันนี้หยอดน้ำมันก็ช่วยลดแรงอันนี้ลดแรงเสียดทานนะจ๊ะนะคะ เอาละค่ะทดสอบดีๆยืดตัวตรงอันนี้เป็นการเรียน ทบ แบบฝึกหัดนะคะ ทดสอบแบบฝึกหัดท้ายบทหยิบหนังสือเปิดขึ้นมาเลยค่ะแล้วทำคนไหนที่ทำแล้วถ้าผิดครูอนุญาตให้ลบแก้เลยค่ะเปิดหนังสือเลยค่ะหน่วยการรู้ที่สี่เรื่องแรงแบบฝึกหัดท้ายบทนะคะอ่ะถ้ามีแรงสองนิวตันและแรงห้านิวตันกระทำต่อโต๊ะในทิศทางเดียวกันแรงลัพธ์จะมีค่าเท่าไหร่นะคะทิศทางเดียวกันนะแรงลัพธ์จะมีค่าเท่าไหร่เอามาทำไมกันครูบอกแล้วนะลูกศรไปทางเดียวกันนะคะก็คืออันนี้สองนิวตันนี้ห้านิวตันเพราะนั้นเท่าไหร่คะเจ็ดนิวตันเอามาบวกกันเห็นไหมคะไปทางเดียวกันผลรวมผลรวมคือมาบวกกันก็คือได้เจ็ดนิวตันนะคะสองบวกห้าได้เจ็ดนะคะ ถ้าใคร ไม่ทันนะก็สามารถอ่านตรงนี้คำเฉลยอธิบายที่ครูทำไว้นะคะต่อไปอันนี้ก็เหมือนกันการออกแรงกระทำต่อวัตถุแรงรับมีค่าเท่ากับศูนย์ครูบอกแล้วต้องแรงเท่ากันและทิศทางตรงข้ามมันจะมีค่าเท่ากับศูนย์อันนี้ได้ไหมคะอ่าไม่ตรงข้ามกันก็จริงดูขนาดที่ลูกศรเห็นไหมยาวปื๊ดเลยแสดงว่าอันนี้แรงเยอะนะคะแล้วส่วนอันนี้ล่ะอันนี้ก็แรงเยอะตรงข้ามกันก็เหมือนกันนะจะศูนย์ไหมล่ะอันนี้ก็ทำไมคะไปในทิศทางเดียวกันทิศทางเดียวกันนะอันนี้เป็นไงคะ แรงเท่ากันนะทิศทางตรงข้ามกันเพราะนั้น ดูซิถูกไหมใช่นะคะก็คือทิศทางตรงข้ามกันนะคะแรงเท่ากันมาหักล้างมาลบกันหมดก็คือแรงลัพธ์เท่ากับศูนย์ พิจารณาดีๆอย่าเพิ่งรีบทำอันนี้ก็เหมือนกันนะคะ A และ B ออกแรงกระทำต่อวัตถุดังภาพนะคะอันนี้แปดนิวตันอันนี้สองนิวตัน หัวลูกศรไปทิศทางเดียวกันแรงลัพธ์ที่กระทำต่อวัตถุก็คือ x เนี่ยมีค่าเท่าใด หัวลูกศรไปทางเดียวกันนะอ่าคิดดูซิคนไหนที่ทำแล้วดูซิว่าถูกไหม ก็คืออันไหนคะ ข้อสี่ค่ะ แปดนิวตันเคลื่อนที่ไปทาง A ค่ะ เห็นไหมคะแปดนิวตันเคลื่อนที่ไปทาง A ผลักไปทางเดียวกันปื๊ดไปทางนี้เอามาบวกกันหกบวกสองเป็นแปด แรงลัพธ์เอามาบวกกันกำหนดให้นะคะ หัวลูกศรลูกศรเนี่ยมีขนาดเท่ากับหนึ่งนิวตันอันนี้หนึ่งนิวตัน ข้อใดเรียงลำดับภาพแรงลัพธ์ที่มีค่ามากที่สุดไปน้อยที่สุดได้ถูกต้องอันนี้หนึ่งนิวตันนะ อันนี้หนึ่งนิวตันหนึ่งนิวตันนะคะ หนึ่งนิวตัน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 อันไหนอันไหนคะ แรงมากสุดไปน้อยสุดอันไหนมีค่ามากสุดดูซิ อ่า B ข้อสามค่ะ แรงรับภาพ A มีค่าเท่ากับศูนย์เพราะว่าทำไม ตรงข้ามกันออกแรงตรงข้ามกันแรงรับนะคะเท่ากับศูนย์ส่วน B B มีค่าสี่นิวตันหัวลูกศรไปทางเดียวกันนะคะส่วน C มีค่าเท่ากับหนึ่งเห็นไหมคะมีค่าเท่ากับหนึ่งนะคะ สองลบหนึ่งหักล้างกันเพราะฉะนั้นก็คือ B C A A นี่แรงลัพธ์เท่ากับศูนย์เห็นไหมคะพอเข้าใจนะ อ้าวอะไรอันนี้ที่ครูบอกเครื่องมือที่ใช้วัดแรงในการกระทำกระทำต่อถุงทรายก็คืออันไหนคะเราเรียกว่าเครื่องชั่งสปริงค่ะ เครื่องชั่งสปริงใช้ วัดแรงที่กระทำต่อวัตถุหรือแรงโน้มถ่วงของโลกโดยแรงมีหน่วยเป็นนิวตันตามชื่อของเซอร์ไอแซคนิวตันผู้ค้นพบแรงโน้มถ่วงของโลกแรงเสียดทานเกิดขึ้นในทิศทางใด อันนี้ครูย้ำในย้ำหนาเกิดทิศทางตรงข้ามกับการเคลื่อนที่ของวัตถุค่ะ การเข็นรถบนพื้นผิวในข้อใดที่ทำให้เกิดแรงเสียดทานน้อยที่สุดอันไหนแรงเสียดทานน้อยที่สุดก็คือพื้นผิวเรียบอันไหนเรียบก็คือพื้นกระเบื้องค่ะพื้นกระเบื้องนะคะเรียบแรงเสียดทานน้อยยิ่งขรุขระมากก็แรงเสียดทานมากนะคะวิธีการใดเป็นการลดแรงเสียดทานอันไหนคะเพิ่งผ่านไปเมื่อกี้เองก็คือหยอดน้ำมันจากที่บานพับประตูเป็นการลดแรงเสียดทานนะคะ ส่วนข้อสองข้อสามและข้อสี่เป็นการเพิ่มแรงเสียดทาน ดอกยางบนยางรถยนต์มีประโยชน์อย่างไรคะมีประโยชน์อย่างไร ช่วยช่วยลดหรือเพิ่ม อ่าเพิ่มแรงเสียดทานทำให้พื้นเกาะถนนได้ดีขึ้นจำไว้นะคะดอกยางเพิ่มแรงเสียดทานค่ะถ้าดอกยางดอกยางหมด แรงเสียดทานทำไมคะ ไม่มีเลยลื่นพรืดนะเกิดอุบัติเหตุ อ่ะลูกฟุตบอลทดลองกลิ้งลูกฟุตบอลบนพื้นสนามหญ้าดังภาพถามว่าแรงเสียดทานมีทิศทางตามมันไหนอ่าเรากลิ้งนะลูกฟุตบอลเคลื่อนที่ไปทางนี้ปึ๊บ A เคลื่อนที่ไปทาง A นะแรงเสียดทานไปทางเอ้ยโทษโทษเคลื่อนแรงเสียดอ่าอ่าวัตถุวัตถุ เคลื่อนที่ไปทางนี้ปึ๊บนะคะเพราะฉะนั้นแรงเสียดทานก็ต้องไปตรงไหน ไป A หรือ B นะคะ ไปทาง A เนี่ย วัตถุเคลื่อนมาทางนี้นะคะ แรงเสียดทานก็ไปทางนี้นะคะเพราะฉะนั้นแรงเสียดทานตรงข้ามกับการเคลื่อนที่ของวัตถุ บนพื้นผิววัตถุเสมอ นะคะ เอาละค่ะสิบข้อใครถูกบ้างนะคะเก่งมากนั่งทบทวนด้วยนะคะดูดีๆขอให้นักเรียนโชคดีตั้งใจนะคะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ